เอาล่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ อ้าว ก็มาอยู่กับผม YUHMA นะฮะ แล้ววันนี้ ทุกคนครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วกับ Tuonel of Night นะฮะ Princess of Memory นะฮะเป็นตัวละครเก่าแก่เลยนะ เป็น ยู อาร์ ตัวละครแรกๆด้วยซ้ำนะที่ผมมีนะ ก็คือผมมีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปั้นนางด้วย เคยมาใช้อยู่ช่วงหนึ่งครับ ช่วงแรกๆเลย แต่ว่านางมีความสามารถแบบเป็ดเกินไปหน่อยครับ ก็เลยรู้สึกว่า อืม อาจจะไม่ค่อยเข้ากับทีมสไตล์ที่ผมเล่นด้วยนะฮะ ก็เลย อ่ะ วันนี้มาคุยกันก่อนนะครับว่านางทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มีอาวุธประจำตัวมาด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร นี่ฮะ Tuonel of Night เป็น Mercury Guardian ก็คือตัวแท้งของทีมเวทนี่เอง มาครับ skill แรก Devil's Protection อ่า ใช้ สอง เม็ดนะฮะ ให้โล่แก่เพื่อนทุกคนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดของ Tuonel นะ ก็ อืม อยู่ได้ถึง สิบห้า วิเลยนะ แล้วก็ตัวละครเพื่อนที่ได้รับโล่ไปเนี่ย จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเลือด Tuonel นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติ Tuonel มีเลือดประมาณ แปดหมื่น เนี่ยครับ เพื่อนก็จะได้รับพลังโจมตีประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน เลยนะ อู้ ก็ ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่แย่ใช่ไหม เออ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ สี่พัน ประมาณพวก Compeller ที่ใช้พลังโจมตีของตัวเองอะครับ พวกเขาจะได้ประมาณนี้หมดนะครับ สมมุติ Compeller มีพลังโจมตีอยู่หนึ่ง หมื่นหนึ่ง ถ้าเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองก็ประมาณนี้แหละครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ เพิ่มพลังโจมตี เอาจริงก็ค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะฮะ แต่ว่าคือถ้าไปเทียบกับพวก อ่า Compeller ที่ buff เป็นพลังโจมตีของเจ้าตัวเองเนี่ย อย่างเช่น สมมติว่า Assassin เนี้ย พลังโจมตี สองหมื่น นะครับ คือ <laughs> ตัว Compeller buff พลังโจมตีให้ Assassin โดยที่คิดจากพลังโจมตีของ Assassin เองมันจะได้เยอะกว่าแบบมหาศาลมากเลยนะฮะ เออ อย่างเช่น ลองนึกสภาพนะครับ เป็นอันนี้ก็ได้ ใกล้ๆตัวดี Princess Hamanami นะฮะ เพิ่มพลังโจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าตัวเอง ดังนั้นเลยแบบว่า อืม ไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยครับ มันเลยดูน้อยไปหน่อย โอเค แล้วก็เวลาโล่แตกเนี่ย ฮิลเพื่อนได้ด้วยนะ อ่ะ เห็นไหม มีโล่นะครับ มีเพิ่มพลังโจมตี มีฮิลด้วย เฮ้ย โคตรสุดนะ เยอะมาก ฟื้นเลือดนะครับ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Tuonel of Night นะฮะ ก็ อื้อหือ เยอะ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  แล้วก็มาต่อกันที่ skill สองครับ Dark Taboo ใช้ สาม เม็ดนะฮะ โจมตีศัตรูทั้งหมด สร้างความเสียหายเวทมนต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดนะ หมายความว่า max เลือดครับ แปดหมื่น ตู้ม สี่หมื่น เฮ้ย ก็ ก็ ก็ไม่แย่นะ สี่หมื่น เออ ก็ ก็ไม่ได้แรงหรอกครับ แต่ก็ ก็ ก็ไม่แย่ไป แล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับ โดน stun แล้วก็ติดเอฟเฟกต์ All เป็น สิบ วินะครับ ซึ่ง All เนี่ยจะทำให้ศัตรูนะครับโดนลดพลังป้องกันเวทมนต์ลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายที่สร้างลงได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ <laughs> buff อย่างเดือดนะ โอเคนะฮะ แล้วก็สุดท้าย อ่ะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นของเป้าหมายเองนะฮะ พลังป้องกัน ของเป้าหมายนะครับ อย่างเช่น เป้าหมายมีเกราะเวทหมื่นหนึ่งก็ลดลงไป สามพัน เนี่ยครับ เออ มันค่อนข้างพึ่งพาตัวของเป้าหมายมากไปหน่อย เลยอาจจะไม่ได้ลดได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ อืม แต่ยิ่งเกราะของเป้าหมายเยอะเนี่ยก็ยิ่งลดเยอะนะ อันนี้ก็พอใจนะ และสุดท้ายนะฮะ อ่า สำหรับเพื่อนทุกคนที่นะ เอ่อ ยิ่งมีเลือดลดลงไปทุก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้ความเสียหายที่ได้รับลงน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าเพื่อนเลือดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ จะโดน จะได้รับลดความเสียหายที่ได้รับลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า มันเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็เรียกว่าเป็น Guardian นะครับ ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะ แล้วก็ทั้งสร้างโล่ มีทั้ง heal มีลดความเสียหายที่ได้รับ มีลดความเสียหายที่ศัตรูสร้างได้ และ damage ก็อาจจะไม่ได้แย่ด้วยนะฮะ เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max เลือด จะเห็นว่านางสเกล เลือดหมดเลยครับ ดังนั้น ไอเทมของนางเนี่ยง่ายๆเลยฮะ เลือด <laughs> แค่นั้นแหละฮะ โอเค แล้วก็สาเหตุที่นางไม่ได้ถูกใช้งานเนี่ยเป็นเพราะว่า เอ่อ ตัวของ Guardian เนี่ยไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนะครับ เนื่องจาก เอ่อ พอนึกภาพออกใช่ไหมว่าตัวของพวก Evil Return Rebirth อะไรแบบเนี้ย คือเราใส่ตัว damage หนึ่งตัวละครนะครับ อัพอีกสองนะครับ แค่นั้นสล็อตมันเต็มแล้ว สล็อตก็คือตัวปั๊มเกจกับตัวปั๊มเกจ <laughs> ตัวปั๊มเกจแล้วก็ตัว buff ตัว heal ตัวอะไรก็ได้ครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องมีตัวละครอย่าง Guardian อยู่นะครับ มัน ตัวละครเหล่านี้เลยไม่ได้ถูกใช้นะครับ อาจจะมีถูกใช้แค่ไม่กี่คนหรอกนะที่เป็น Guardian เนี่ย อย่างเช่นที่ถูกเห็นอยู่บ่อยๆก็ อ่า ใครนะ แคทเธอรีนนะฮะ เนื่องด้วยที่แคทเธอรีนเนี่ยเขาสามารถลดเกราะของเป้าหมายได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกราะตัวเอง และนางมี buff เกราะให้ตัวเองครับ จาก หกพัน เนี่ยขึ้นเป็นหมื่นนะ เออ แล้ว แล้ว เอ๊ะ หมื่นใช่ปะ แป๊บนึงนะ อ่า buff เกราะขึ้นเป็น ขึ้นเป็นหมื่นนะครับ แล้ว แล้วทีนี้ก็ลดเกราะมาอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวนางก็คือ โอ้ คือนางลดเกราะได้เยอะมากๆนะฮะ ใช่ปะ ทำไมผมจำได้ว่านางลดเกราะได้ประมาณหมื่นกว่า แป๊บนึงนะ ทำไมมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า อากาศวันนี้มันร้อนจังเลย ขอเปิดแอร์แป๊บนึงนะ หน้าหนาวแท้ๆ โคตรร้อนเลย ร้อนกว่าหน้าฝนอีก อืม หรอ อันนี้ อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันนะ แต่ว่า โอเค ช่างมันก่อนนะ อ่า แต่ทีนี้ฮะ ทีนี้ ทีนี้มาดูที่อาวุธประจำตัวฮะ อาวุธตัวของนางคือ Patton Bear ก็คือเป็นตุ๊กตาหมีนะฮะ ซึ่งจะเพิ่ม max เลือดของตัวเองนะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกแปดวินาทีเป็นเวลาสูงสุดได้ถึง ห้า ครั้งนะครับ เท่ากับว่าที่ อ่า สี่สิบ วินาทีของการต่อสู้นะครับ นางจะมีเลือดอยู่ที่ อ่า ห้าจุดห้า บวกขึ้นไปนะครับ ห้าจุดห้า คูณ ห้า ใช่ไหม ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ของ max เลือดเดิมนะฮะ ก็คือเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด อ่า สมมติเลือดมีอยู่ แปดหมื่น ไม่ต้องสุ่มเลขแบบนี้ด้วย ก็คูณไปเลยครับ อ่า เลือดจะขึ้นเป็นแสนสอง แต่ทีนี้ ที่ผมบอก แปดหมื่น นะครับ คือนางไม่มีอาวุธประจำตัวไง คือถ้ามีอาวุธประจำตัวใส่อะไรพวกเนี้ย ใส่ออฟแน่นๆนะครับ มันก็จะขึ้นไปได้ถึงประมาณ แสนหนึ่งถึงแสนสองนะฮะ อ่า นี่ๆๆเอา ผมจะโชว์ตัวของผมให้ดูก็ได้นะฮะ อย่าง อืม ใครดีล่ะ Afallen Afallen ผมมีอาวุธประจำตัวเยอะสุดฮะ สี่สิบ นะครับ เลเวล สี่สิบ ก็เนี่ยฮะ อันนี้ไม่ ไม่ใช่ไอเทมด้วย ไอเทมเซตเดิมคือนี่ นี่คือแสนหนึ่งนะฮะ แสนหนึ่ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แต่ต้องดูว่าออฟรองนะฮะ ออฟรองไม่มีเลือดเลยสักชิ้นเดียวนะ เอามีอันนี้ชิ้นหนึ่ง อ้าว ทำไมมาใส่อันเนี้ย ไม่สิ ปกติผมใส่อันนี้ อ่ะ ถ้าไม่มีออฟรองเลือดสักชิ้นเลย อาจจะอยู่ที่ แสนเจ็ดพันนะครับ แสนเจ็ดพัน แล้วก็นี่แหละฮะ แอปเปิลโนเลเวลสี่สิบไง ถ้าอาวุธประจำตัวเลเวลหกสิบเนี่ยก็จะขึ้นไปอีกนะครับ ถึงน่าจะประมาณแสนสอง แสนสองกว่าๆ มันบวกเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณหมื่นกว่านะครับ แสนสองกว่าๆนู่น แต่ถ้าอาจออฟลองไปอีกแสนสามคงจะได้เห็นกันนะ และนั่นหมายความว่า ถ้าสมมุติเป็นตัวละครที่ใส่เลือดสุดเนี่ยครับ อืม คือนางต้องทำเลือดสุดอยู่แล้วใช่ไหม อ่ะ ก็แสนสาม แล้วก็ที่อาวุธประจำตัวเลเวลหกสิบนะครับ เลเวลหกสิบเนี่ย จะทำให้นางสามารถเพิ่มตรงนี้ไปได้ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปด แปดคูณห้า สี่สิบ นะครับ สี่สิบ ก็ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ประมาณขึ้นเป็นแปดแสน หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน นะ ประมาณนั้นเลยนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน และทีนี้มาดู skill ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นั่นหมายความว่านางสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน จากเลือด หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน ของนางเนี่ย ได้ถึง เก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ โอ้ เก้าพันหนึ่งร้อย เลยนะ นั่นมันเยอะมากเลยนะครับ อืม ว่าไงดีล่ะ ก็ โอ้โห น่าจะพอๆกับพวก อามานามิ พิซซ่า อามานามิ อะไรอย่างงี้เลยนะ เพิ่มพลังโจมตีเยอะมาก โอเค เพิ่มพลังโจมตีได้แล้วนะฮะ แล้วก็ทีนี้เพิ่มโล่ให้เนี่ย ก็โล่ โล่แล้วก็เลือดเนี่ย เอาผมว่าถ้าไม่ใช่ Guardian อะ ยังไงเลือดก็เต็มนะฮะ โดนเข้าไปขนาดนี้ และที่สำคัญครับ ใช้สองเม็ด ใช้สองเม็ด และโล่อยู่ สิบห้า วิ โอ้โห ตราบใดที่โล่ไม่แตกครับ คือแบบอยู่กันยาวๆ ยาวๆ ยาวๆ เลย แล้ว skill สองครับ อ่า ความเสียหาย น่าจะเป็นของ max เลือดนางก็คือยิ่งแรงขึ้นไปอีก อ่ะ ส่วนเอฟเฟกต์ที่เหลือมันจะเหมือนเดิมนะฮะ ก็ไม่มีอะไร โอเค ทีนี้ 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 นั่นแหละครับ มันก็กลับมาที่ปัญหาเดิมนะว่า ตัวแท้งมันไม่จำเป็นไงฮะ ตัวแท้งมันไม่จำเป็นนะฮะ ใส่ ดี พี เอส หนึ่งนะครับ แล้วก็สอง support ถ้า support ยืนไหว เกมก็เคลียร์ฮะ แค่นั้นแหละ Guardian เหมือนจะถูกเอาไว้ใช้เฉพาะมือใหม่มากกว่านะ เท่าที่ผมรู้สึก อ่ะ ดังนั้นต้องบอกว่านางก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเหมือนเดิมแล้วฮะ นางก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่ อ่า เพียงแต่ว่านางอาจจะดูเก่งขึ้นมาหน่อยนั่นเอง ประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่มีอะไรพิเศษแล้วฮะ ซึ่งไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ดูแล้วราคามัน มันล่อลวงผมอะ ปามาเลยฮะ โอเค อ่า แล้วก็มีตู้ Brimstone ใช่ไหมอ่า ตู้ Brimstone ก็จัดกันสักหน่อยละกัน โดนลดราคาอีกรอบฮะฟับ ทองฮะ ไม่มา โอเค แต่ครับแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ ในหัวผมมันเกิดความคิดหนึ่งแวบขึ้นมานะครับ มันเป็นทีมที่ผมอยากจะเล่นมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ทำตัวละครสักทีนะครับ คือทีมนี้ ด้านหน้าครับ เป็น Afallen ซึ่ง Afallen เนี่ยก็นะครับ มี skill อมตะนะครับสามวิสองวิแรกที่กดนะฮะ barrier สองวิแรก แล้วก็ต้านทาน damage อมตะเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะเวทเกราะกายภาพอ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างโล่ด้วย แล้วก็ดึงความเสียหายที่เพื่อนได้รับนะครับ มาที่ตัวเอง skill สองครับทำ damage ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตี แล้วก็ลดเกราะเวทมนต์ของศัตรู อันสุดและ passive คือเวลาโดน damage ครบ แปด ครั้งนะครับ จะไล่ skill สองแบบอัตโนมัติ อืม แล้ว Nannar ครับ อยู่แถวหลัง Nannar นะ คือกด skill แรกนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับลง ให้เพื่อนทุกคนนะครับ แล้วก็ใส่โล่ให้เพื่อนทุกคนด้วย จากนั้นนะครับ สิบ วินะ จะดึง damage ของเพื่อนทุกคนมาที่ตัวเอง แล้วก็ skill สองครับ กดยิง beam นะฮะ สร้างความเสียหายร้อยอ่า สร้างความเสียหายเป็นพลังโจมตีของตัวเองอะแหละเป็นเวลา ห้า ครั้ง แล้วก็ลดปลด buff ของศัตรู แล้วก็ลดเกราะเวทของศัตรูลงนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ stack ได้ ห้า ครั้ง เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับ <laughs> และ passive ฮะ เมื่อโดน damage นะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ร่าย skill สองแบบอัตโนมัติ ใช้ได้หนึ่งครั้งในทุก สอง วิ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ Nannar กับ Afallen จะแย่งกันดึง damage นะครับ แล้วก็สะท้อน damage สะท้อน skill แบบร่าย skill อัตโนมัติใส่ศัตรู และทีนี้ครับ เมื่อสมัยก่อนอะตรงกลางอะมันจะมีทีมนี้อยู่แหละนะครับ ตรงกลางเป็น Tuonel ธรรมดานะ Tuonel เอามาปั๊มเกจเอามาปั๊มเกจช่วยเร่งเกจให้สองคนนั้นได้กด skill กันรัวๆนะฮะ แต่ทีนี้ทีนี้ทีนี้ คือถ้าผมคิดผมกำลังคิดว่าแล้วถ้าเราเอา Tuonel of Night มาลงล่ะ เอา Tuonel of Night มาลงอ่ะอาจจะมีปัญหาครับว่า เอ้ย แล้วพลังงานไม่พอล่ะ ถ้างั้น Afallen กับ Nannar ที่โดน damage ต้องโดน damage อยู่แล้ว ให้นางมาใส่เซตทอง เพื่อเวลาโดน damage จะได้มีโอกาสเอ่อลดเขาเรียกอะไร รับ energy เออ ใส่เซตทองนะครับ อย่างเนี้ย คือจะเห็นว่า stat มันต่างกันแบบ โอ้สองเท่าเลยนะ แต่ว่าผมไปลอง test มาแล้วนะครับ อ่า ต่างกันอยู่จริง แต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่ว่าเป็น Guardian แล้วโดน one shot อยู่ดีอะเพราะว่าอย่างน้อยครับ ผมอยากให้มีอาวุธประจำตัวสักเลเวลสี่สิบ ถ้าเลเวลหกสิบ ได้ทั้ง สาม คนเลยเนี่ยยิ่งดีนะฮะ เออมันจะแบบเป็นทีมที่ดู strong มาก แล้วนั่นแหละครับ อย่างที่บอกไปว่าถ้า energy ขาดก็นี่เลยนะเอา สอง คนนี้มาโดน damage แล้วก็เก็บ energy กัน แล้ว Tuonel อย่างที่บอกไปครับ เขาเป็น Guardian ที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีมากนะ ด้วยการสร้างโล่นะ ใช้พลังงานแค่ สอง หน่วย สร้างโล่มี heal นะครับ มีลดความเสียหายที่ได้รับ มีลดความเสียหายที่ศัตรูสร้าง มีลดเกราะเวทมนต์ แล้ว ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญเลยคือนางมีเพิ่มพลังโจมตีนะฮะ สองคนนี้ครับ อ่า ทาง skill skill damage หลักของนางทั้งสองอันเนี่ย มาจากอันนี้ใช่ไหม skill ที่ได้แบบอัตโนมัติ ซึ่งนางสเกลตามพลังโจมตีทั้งทั้งที่พวกนางเนี่ยแบบว่า อ่า เป็นแท้งอะนะฮะ ก็เลยแบบว่า เออ จะปั้นพลังโจมตีมันก็รู้สึกแบบกระไรกระไรอยู่ ทีนี้ฮะ กลายเป็นว่าบวกพลังโจมตี เก้าพันหนึ่งร้อย ที่ผมบอกมาก่อนหน้าเนี่ย เห็นพลังโจมตีของพวกเขาไหมฮะ อันนี้อย่างอัพ อย่าง Afallen ก็ได้ดูดีหน่อยครับ มีอาวุธประจำตัวเลเวลหกสิบ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ผมใส่เป็นอาวุธชิ้นนี้นะ อืม พลังโจมตีมันจะได้เยอะหน่อยนะ นี่ เจ็ดพัน นะ เพิ่มพลังโจมตีไปเข้าตัว แล้วทุกคนมีลดเกราะเวท ทุกคนมีสร้างโล่ล็อกบล็อกความเสียหาย ทุกคนมีไล่ skill auto หมายถึงสองคนที่รับ damage นะ เห็นไหมว่ามันเป็นทีมที่น่าสนใจขนาดไหน มันเป็น concept ที่แบบดีมากเลยนะฮะ ไม่รู้ว่ามันน่าเล่นมากเลยอะนะ รวมถึงผมสอย skin Nannar มาแล้วก็แบบว่าอยากใช้ Nannar เหมือนกัน ทีนี้ก็ อืม แต่ทีมเนี้ยคือทีมต่อไปที่ผมจะทำนะฮะ เพราะคุณผู้ชมคงน่าจะเคยเห็นเจอกันใช่ไหม ไอ้ทีมเนี้ย Afallen กับ Nannar แล้วก็มี Tuonel อยู่ตรงกลาง ทีมนี้มันถึกชิบหายอะนะ เวลาสู้ใน Chrono Space Beast อะ ทีมแม่งถึกแบบ โอ้โห บางทีคือ ถึกจนเราโดนทืบตายอะ เออ ตี ตี Afallen ตี Nannar ตีไปตีมาตัวเองตายเองอะ นั่นเป็นทีมที่โคตรน่าเกลียดเลย นั่นแหละฮะ คือ อืม ผมก็อยากลองทำทีมแบบนั้นบ้าง นี่แหละฮะ แต่ก็แนะนำไว้อย่างหนึ่งแล้วกันครับ อาวุธประจำตัวอาจจะต้องเลเวลสูงหน่อยนะ ไม่งั้น ผมว่ามันยังขาดขาดอะไรไปบ้างนะฮะ และทีมมันถึกขนาดเนี้ยนะ ผมว่าเอาไปเล่นในผ่านน้อยเทเคนได้ ถึงจะจบไม่เร็วนะครับ แต่จบได้แน่นอน ผมว่าต่อให้โดน เนี่ย ต่อให้โดน เจอบอสที่แบบลด max เลือด เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ เอ่อ เพิ่มลด เพิ่มพลังโจมตีป่ะ แล้วก็เพิ่มความเสีย เพิ่มพลังโจมตีของ monster ด้วยอะ นี่ประมาณนี้ ผมว่าสู้ได้นะ เนี่ย คือ คือดูนะ แค่ Afallen เฉยๆใช่ไหม อาวุธประจำตัวเลเวล สี่สิบ โดน หนึ่ง อ่ะ แต่ว่าตรงนี้มัน heal กันเยอะเกินอะนะฮะ แต่จะเห็นว่ามอน one shot ไม่ได้นะครับ ถ้ามอน one shot ไม่ได้เนี่ยหมายความว่ามีโอกาสที่เราจะเด้งพลังงานมาจาก combo ที่หมอเมื่อกี้คือเซตทองนะครับ แล้วถ้าพลังงานเด้งขึ้นมาปุ๊บ นั่นแหละฮะ ได้เวลาฉายแสง <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับรีวิววันนี้ก็อย่าลืมไปลง Intangible Barrier กันด้วยแหละนะ จะได้ไปฟาร์มอาวุธประจำตัวกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดติดตามด้วยกันจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ RevivedWitch แบบนี้ สำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายฮะ